大家好 สวัสดีนักเรียนทุกคน กลับมาพบอีกครั้งนะคะ กับเหล่าชื่อปวีณาในรหัสวิชาจ31204 ภาษาจีนเบื้องต้น 2 คลิปวิดีโอนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อ ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 ถึง 4/8 ได้เข้ามาเรียนนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 2 ต่อจากครั้งที่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ต่อจากคลิป EP 1 นะคะ บทนี้คือบทที่ 6 หัวข้อเรื่อง我们的学校很大เราซูจะมาทบทวนอีกครั้งนะคะ ว่าในหัวข้อเรื่องมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง อย่างคำที่ 1 跟老师读我们我们พินอินเขียนยังไงคะ我们แปลว่าพวกเรา คำที่สองเตอ เตอ พินอินของเตอเขียนยังไงคะ เตอแปลว่าของ แสดงความเป็นเจ้าของ คำที่สาม学校学校学校พินอินเขียนยังไงคะ学校แปลว่า โรงเรียน ต่อมาคำที่สี่เหิน เหิน เหินแปลว่ามาก เหินพินอินเขียนยังไงคะ ต่อมาคำที่ห้าต้า ต้า ต้าแปลว่าใหญ่ พินอินเขียนยังไงคะ再读一遍我们พวกเรา เตอ ของ学校โรงเรียน เหิน มาก ต้า ใหญ่ รวมแล้วประโยคนี้นะคะ หัวข้อเรื่อง我们的学校很大โรงเรียนของพวกเราใหญ่มาก ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนคำศัพท์ต่อไปและเข้าสู่บทสนทนา หรือเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราซื้อก็จะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาคารสถานที่ก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง跟老师读教学楼教学楼教学楼แปลว่า อาคารเรียน ค่ะคำว่าเจี้ยวเสวยโหลนะคะ มันจะมีหนึ่งคำที่เราซื้อให้แก้ในหนังสือคือคำว่าเจี้ยว ตัวนี้นะคะ เจี้ยวตัวนี้เราจะอ่านได้สองแบบ แบบที่หนึ่งเราอ่านว่าเจียว ถ้าเราซื้ออ่านว่าเจียว เจียวจะแปลว่าสอน สอนเป็นคำกริยา เราซื้อเขียนตัวย่อว่ากอไก่ แต่ถ้าเราซื้ออ่านว่าเจี้ยว เจี้ยวจะเป็นคำนามนะคะ คำนี้อีกครั้งนะคะ ทบทวน คำว่าเจี้ยว เจี้ยวคำนี้อ่านได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเราจะออกเสียงหนึ่งอ่านว่าเจียว ถ้าเจียวจะแปลว่าสอน ซึ่งเป็นคำกริยา แต่ถ้าเป็นคำนาม คำนี้จะไม่อ่านว่าเจียว จะอ่านว่าเจี้ยว เจี้ยว เสียงที่สี่ ถ้าอ่านว่าเจี้ยว เสียงที่สี่จะเป็นคำนามนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับสถานที่คำต่อมาค่ะ 图书馆图书馆ห้องสมุดหลี่ถาง หลี่ถาง หอประชุมใหญ่ชานทิง ชานทิง โรงอาหารจูฉิวฉ่าง จูฉิวฉ่าง สนามฟุตบอลหลานฉิวฉ่าง หลานฉิวฉ่าง สนามบาสเกตบอล วันนี้คำศัพท์ใหม่ที่เราซื้อจะสอนก็คือคำว่า วูยา 跟老师读 วูยา วออูวู ยออายา วูยา วูยาแปลว่า อีกา คำต่อมานะคะ คำถัดมาคือคำว่าจ่าว จืออาวจาว เสียงสาม จาว จ๋าว จ่าว 跟老师读 จ่าว จ่าว จ่าวแปลว่าหา คำต่อมาคือคำว่า ผิงจือ ผิงจือ พออิงพิง พิง ผิง จืออึจือ ผิงจือ ผิงจือ跟老师读 ผิงจือ ผิงจือแปลว่า ขวด คำต่อมาคือคำว่า ฉือจือ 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 ชื่ออือชื่อ ชื่อฉือ จืออือจือ จือจือ จือ ฉือจือ ฉือจือ ฉือจือแปลว่ากรวด แต่ถ้าฉือคำเดียว ฉือคำเดียวจะแปลว่า หิน นี่นะคะ ถ้าฉือคำเดียวเราชื่อแยกออกมาจะแปลว่าหิน แต่ถ้าฉือจือ ฉือจือสองพยางค์จะแปลว่ากรวด ถ้าเป็นกรวดก็จะมีลักษณะก้อนเล็กกว่าที่เป็นหินนะคะ ฟ่างจิ้น ฟ่างจิ้น ฟออังฟาง ฟาง ฝาง ฝ่าง ฟ่าง จีอินจิน จิน จิน จิ่น จิ้น跟老师读放进放进放进แปลว่าใส่ลงไป คำต่อไปนะคะ คำถัดไปนะคะ跟老师读ม่านม่าน ม่านม่าน พยางค์แรกนะคะ เป็นเสียงที่สี่ มออันมัน มานหมานหม่านม่าน พยางค์ที่สองเป็นเสียงเบา ออกเสียงกึ่งหนึ่ง跟老师读一遍ม่านม่าน ม่านม่าน ม่านม่านแปลว่าช้า 升高升高 ชื่อเอิงเซิง เกอเอาเกา升高跟老师读升高升高แปลว่าลอยสูงขึ้น และคำสุดท้าย หวาน หวาน วออันวาน เสียงที่สอง วาน หวาน跟老师读หวาน หวาน หวานแปลว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ยกตัวอย่างประโยค我吃饭完了我吃饭完了ฉันทานข้าวเสร็จแล้ว นะคะ ถ้าใช้หวานแสดงว่าข้างหน้าจะต้องเป็นคำกริยา ถ้าเรากระทำสิ่งใดที่เสร็จแล้ว ให้นักเรียนพูดคำกริยา แล้วตามด้วยหวานจบประโยคสุดท้าย อย่างเช่นเราซื้อถามว่าเรียนจบหรือยัง เรียนเสร็จหรือยัง นักเรียนตอบเราซื้อว่า学完学完学完แปลว่าเรียนเสร็จแล้ว ค่ะ เราก็เรียนคำศัพท์จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะทบทวนให้อีกหนึ่งครั้ง ค่ะมาทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ คำที่หนึ่งเกินเหล่าชื่อตู อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้อ่านได้สองแบบนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาเราออกเสียงที่หนึ่งคืออ่านว่าเจี้ยว เจี้ยวแปลว่าสอน แต่ในที่นี้นะคะ เจี้ยวไม่ได้เป็นคำกริยา เจี้ยวเป็นคำนาม เราซื้อให้นักเรียนแก้เป็นเสียงที่4ให้นักเรียนแก้ตัวนี้นะคะ เป็นเสียงที่4คำนี้นักเรียนจะไม่อ่านว่าเจียว ให้นักเรียนอ่านว่าเจี้ยวนะคะ ให้แก้เป็นเสียงที่4เรามาเริ่มทบทวนคำศัพท์กันเลยค่ะเกินเราชื่อตูเจี้ยวเสวยโหลเจี้ยวเสวยโหลเจี้ยวเสวยโหลแปลว่าตึกเรียน อาคารเรียนคำที่สองค่ะถูชูกวนถูชูกวนถูชูกวนแปลว่าห้องสมุดคำที่สามหลี่ถางหลี่ถางหลี่ถางแปลว่าหอประชุมใหญ่คำที่สี่ชานทิงชานทิงชานทิงแปลว่าโรงอาหารคำที่ห้าจูฉิวฉางจูฉิวฉางจูฉิวฉางแปลว่าสนามฟุตบอลถ้าฉางคำเดียวนะคะฉางคำเดียวจะแปลว่าสนามคำขยายจะต้องวางไว้ข้างหน้านะคะขออภัยค่ะสักครู่นะลูกในที่นี้นะคะอะไรเป็นคำนามสนามเป็นคำนามจูฉิวมาขยายสนามเราไม่รู้สนามอะไรสนามฟุตบอลสนามเป็นคำนามคำขยายจะต้องวางไว้หน้าคำนามเสมอถ้าอยู่ในรูปของโครงสร้างภาษาจีนคำต่อมานะคะหลานฉิวฉางหลานฉิวฉางหลานฉิวฉางสนามบาสเกตบอลและคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนใหม่ในวันนี้นะคะเกินเราชื่อตูวออูวูยออายาวูยาวูยาแปลว่ากาหรืออีกาต่อมานะคะจือเอาเจ้าเสียงที่สามเจ้าจ๋าวเจ้าเกินเราชื่อตูเจ้า จ่าว จ่าวแปลว่าหา หรือค้นหา ต่อมาค่ะ พออิงพิง พิง ผิง จืออึจือ跟老师读瓶子瓶子瓶子แปลว่า ขวด ต่อมานะคะชื่ออือชื่อ ชื่อสือ จืออือจือ จือจือจือ สือจือสือจือสือจือแปลว่า กรวด ถ้าสือคำเดียว อย่างที่เราซื้อบอกสือคำเดียวจะแปลว่าหิน แล้วหินกับกรวดต่างกันยังไง หินก็จะมีลักษณะก้อนใหญ่กว่า กรวดก็จะเป็นก้อนเล็กกว่า คำต่อมานะคะ คำนี้เราเคยเรียนไปแล้ว เกอเอาเกา เกอเอาเกา เกาแปลว่า สูง คำต่อมานะคะ ฟออังฟาง ฟออังฟาง ฟาง ฝาง ฝาง ฟ่าง จีอินจิน จีอินจิน จิน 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 จิ้น ฟ่าง จิ้น ฟ่าง จิ้น ฟ่างจิ้นแปลว่าใส่ลงไป ถ้าฟ่างคำเดียวเราเรียนแล้ว ฟ่างคำเดียวแปลว่าวาง ฟ่างคำเดียวแปลว่าวาง คำต่อมานะคะ มออันมัน มออันมัน เสียงที่สี่ค่ะ มานหมานหมานม่าน อ่านว่าม่าน รวมกันสองคำ พยางค์ที่สองเป็นเสียงเบานะคะ ม่าน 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 แปลว่าช้าช้า แต่ถ้าม่านคำเดียวแปลว่าช้า ต่อมาค่ะ ชื่อเอิงเชิง เสียงที่หนึ่ง เกอเอาเกา เชิงเกา再读一遍ชื่อเอิงเชิง เกอเอาเกา เชิงเกา เชิงเกาแปลว่าลอยสูงขึ้น แต่ถ้าเกาคำเดียวจะแปลว่า สูง เกาแปลว่า สูง คำสุดท้าย วออันวาน เสียงที่สอง วาน หวาน หวาน跟老师读หวาน หวาน หวานแปลว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ หวานแปลว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ นะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนคำศัพท์มา เดี๋ยวเราซื้อจะให้สอบอ่าน ตั้งแต่คำว่าวู วออูวู ยืออายา คำว่าวูยา จนถึงคำว่า หวาน นะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนกันเลย ให้นักเรียนดู บทสนทนา บทสนทนาหน้านี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วยเราซื้อแปลไปพร้อมๆกันนะคะ ชัว ชัวอี้ชัว ฝึกสนทนา มาดูประโยคแรก หว่อเจี้ยว ปัญญา ขออภัยค่ะ หว่อเจี้ยว ปัญญา หว่อเจี้ยว ปัญญา หว่อเจี้ยว ปัญญา แปลว่าอะไรลูก หว่อแปลว่าฉัน เราซื้อขอเขียนตรงนี้นะคะ หว่อเจี้ยวปัญญา ฉัน ชื่อ ปัญญา ปัญญาในภาษาไทยคือใครลูก ปัญญา หว่อเจี้ยวปัญญาก็คือฉันชื่อปัญญา ต่อมาค่ะ จินเหนียนปาซุย จินเหนียนปาซุย จินเหนียน จินเหนียนแปลว่า ปีนี้ อายุ 8 ปี ประโยคต่อมานะคะ我在中文学校上学我在中文学校上学我แปลว่าฉันใจเรียนแล้วใจแปลว่าอยู่จงเหวิน学校学校นักเรียนเรียนแล้ว学校แปลว่าโรงเรียน学校คำนี้จงเหวินภาษาจีนช่างเสวยคืออะไรลูกเรียนไปแล้วช่างเสวยแปลว่าเข้าเรียน เวลาแปลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแปลทีละคำแปลประโยคโดยรวม我在中文学校上学ฉันเรียน ฉันเรียน เรียนอะไรคะฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนจีนจงเหวิน学校จงเหวินแปลว่าภาษาจีนจงเหวิน学校ก็คือโรงเรียนจีน ฉันเรียน อยู่ที่โรงเรียนจีน ฉันเรียน อยู่ที่ โรงเรียนจีน ขออภัยที่ลายมือไม่สวยนะคะ อย่างที่เราซื้อได้บอกไปเราซื้อไม่มีปากกา iPad เราซื้อก็เลยใช้มือเขียน ประโยคสุดท้ายนะคะ我上三年级我上三年级ลองเดาสิลูก我แปลว่าฉันช่างก็คือเรียน三年级ฉันเรียน ฉันเรียนอยู่ชั้นอะไรลูก三年级ดูจากรูปภาพ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นโรงเรียนประถมหรือโรงเรียนมัธยม แต่เขาบอกว่าเป็นจงเหวินเสวียเซี่ยว อย่างที่บอกไปจงเหวินแปลว่าภาษาจีนเสวียเซี่ยวโรงเรียน โรงเรียนภาษาจีนหรือโรงเรียนจีน โรงเรียนจีน เพราะนั้นเขาไม่บอกแต่ที่เราซื้อดูจากรูปภาพแล้วน่าจะเป็นจงเสวยก็คือ ระดับชั้นประถม我上三年级น่าจะเป็นชั้นเรียนอยู่ชั้นป.3 นะคะ ชั้นเรียนอยู่ชั้นป.3 โอเค เดี๋ยวทบทวนอีกหนึ่งครั้ง跟老师读我叫ปัญญา我叫ปัญญาแปลว่าฉันชื่อปัญญา今年8岁今年8岁ปีนี้อายุ8ปี我在中文学校上学我在中文学校上学我แปลว่าฉัน在อยู่จงเหวิน学校โรงเรียนจีน上学เรียนเข้าเรียน ประโยคนี้โดยรวมก็คือฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนจีน我上三年级我上三年级ฉันเรียนอยู่ชั้นปีที่3โอเคนะคะ ข้างล่างเราจะอ่านให้ฟัง และเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้าน แปลมาส่งนะคะก็เราชื่อตู我们的学校很大แบ่งประโยควรรคแรกนะลูก แบ่งตามไปเลย我们的学校很大有800多个学生有800多个学生60多位老师60多位老师学校里有教学楼、图书馆、礼堂、餐厅、足球场和篮球场。老师แบ่งวรรคให้นะคะ学校里有教学楼พินอินกับตัวจีนมันไม่ตรงกันนะลูก图书馆เหมือนที่เราเคยเรียนกันในห้องเราซื้อจะให้นักเรียนแบ่งวรรคก่อนหลี่ถางชานถิงจูฉิวชางเหอหลานฉิวชางโอเคค่ะ วันนี้เราจะเรียนถึงแค่หน้านี้ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนจด เขียนหน้านี้ลงไปตัวจีน พินอิน แล้วก็คำแปล ส่วนข้างล่างนะลูก ให้นักเรียนไปเขียนแบ่งวรรคมาเป็นประโยคแปล เขียนตัวจีน พินอิน แล้วก็คำแปลเหมือนเดิมเหมือนที่เราซื้อให้ทำในห้องนะคะ แต่คำแปลเนี่ยนักเรียนอาจจะเขียนเป็นภาษา ขอโทษทีลูก คำแปลนักเรียนอาจจะเขียนเป็นดินสอมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราซื้อจะมาเฉลยหน้านี้นะคะ ว่าที่เราแปลมาถูกต้องไหม การบ้านหน้านี้เราซื้อให้ส่ง ให้เวลาส่งถึงวันอังคารหน้านะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะแจ้งงานไปใน Classroom อีกครั้งหนึ่ง ให้นักเรียนส่งงานใน Classroom เลยงานนี้ ส่วนครั้งที่แล้วที่เราซื้อให้การบ้านไปอัดวิดีโอมาส่งนะคะ ให้นักเรียนส่งในช่อง LINE ส่วนตัวนะคะ ถ้าใครมีคำถามใดๆ เหมือนเดิม ขอให้นักเรียนถามมาได้เลยในช่อง LINE นะคะคลิปนี้เป็นคลิป EP ที่ 2 นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียน ถ้ามีคำถามใดๆ นักเรียนสามารถสอบถามเราซื้อได้ในช่องทาง LINE ที่เราซื้อได้สร้างให้ไว้ตั้งแต่ห้อง 5 ถึงห้อง 8 นะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใด เราซื้อก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย